ถ้าเรายังอยู่นี่เจ้าก็สิเปลืองเนื้อเปลืองตัวโยงสิล่ะลุงเอ้ย
ทางที่ตัดออกนะเดี๋ยวทัวร์ลง
เออถ้าเรายังอยู่นี่เจ้าก็สิเปลืองเนื้อเปลืองตัวโยงสิล่ะ
เออแม่นพ่อเมื่อเลยล่ะเนาะ
แล้วยายสมรจะไปทางไหนต่อ
อยู่ต่ออีก5 มื้อบ่
อ้าว
แต่ต้องถ้าแม่ที่ก่อนนอนนะที่แม่ไม่นั่งรถด้วยแม่เดินมาไม่หลับ
ไม่มีใครไว้ใจหรอก
แล้วบอกยกอะไรยกเอาโอ้โหพอเห็นมาแล้วถามว่ามาทำไมเหรอครั้งแรกถามยายว่ามา เอาที่คิว ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อร่อยอร่อย ทำน้อยๆนะ ทำไมถึงมาถึงได้
เอามากางไว้ไหม
ใครสนใจชุดสั่งมาได้นะคะเดี๋ยวโทรให้ป้าคำใสอ่ะ
เปียกเป็นเปียกออกไปไม่ได้
กลางนะเนี่ยเดี๋ยวมันกลางให้เจ้า
เดินอ้อมรถเลยเหรอเนี่ย
เดินดูลมดูลม
ดูลมดูลม 8 นาทีหรอ
ดูลมดูลมดูลม ลงมาลงไปลงไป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 
เดี๋ยวจะมองกล้องกล้อง
ไม่เอา
โอ้ยแล้วไปหน่อยแล้วไป
โอ้ไม่ไปส่งใครจะไปส่งแม่คำใสไปส่งแล้ว ไม่ไปส่งเหรอ
กล้องยายสมร
กล้องยายสมรด้วย เอายายสมรเร็วกลับมาเร็ว
เอาใส่ใจ
เอามา โอ้อะไรนะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
เอาลืมรถเหรอ เราไปเจอกันที่บ้านไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงมา
ตากแดดมาแล้วตากฝนมาแล้ว
โอ้ยเปลืองตัว เปลืองตัวอีกแล้ว
มาเร็ว
ลาเลยนะเนี่ย
ถ้าเป็นลูกสาวเจ้าผมคอยว่ามาหรอก
ลุงยังเมินคิดยังเมินเลย
อ้าวกล้องตัวเองเนี่ย
พูดอะกล้องเจ้าหรือพูดอะ
เดี๋ยวอีก2 นาที
ว่าให้เราเมื่อหรอ2 นาที เราขับรถออกไปเจ้ามันได้ออกมาได้ ไปไป พูดอะแม่นกเรายอดยอดอยู่พูดอะ
แล้วเข้าห้องน้ำ
อ้าวก็มีเซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่ใจดี
แล้วเข้าห้องน้ำ
คุณแม่อุไรมอบค่าน้ำมันช่วยยายสมร
เออก็ฉันเอาคืนมาเมื่อน่ะ
ค่าน้ำมันยายสมร
เออไปแล้วไปอยู่ ไปไปแล้วอะไรเงี้ยเราไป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  ไปบ้านเราไป
โอ้เรามาเถอะหน้าแล้วก็มาอีกเราได้ค่าน้ำมันเมื่ออยู่
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่
เออ
ไปโดนไม่ใช่สมอง
เดี๋ยว
คนลี่โดนเลย
ก่อนสามรอบแล้วลุง
เออหลายรอบแล้วไปไปไป
เออ
เราจะได้ออกหน้าไป
อ่า
เอาไปตรงนี้ด้วยตรงนี้
อ่า
เอาไป เอาไปแล้วลุงมันจะออกมาแล้ว
เออเดี๋ยวเราก็มา อ้าวเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
ฝนอยู่นะ
อ่า มัน ต้องมาอีกนะได้ค่ารถอยู่ตลอดเนี่ย
ก็เห็นบอกพวกเจ้าอ่ะ
เหมือนดอกเห็น
เราย่านเจ้าเลย เราบอกกันว่า อันนี้จะบอกให้เมื่อไหร่ไปเรื่อยๆเลย ไป
เร็ว
เมื่อเราไป
ไปลุงเปลี่ยนเยอะแล้ว
เจ้าไปเป้าไปแล้ว ไป ไปแล้วไป ออกไปแล้วบอก มึนอีกมึนอีก
แม่เลย
แม่รอแล้ว
คุณแม่
โอ้ย
ใช่เรียกแล้ว
ก็เลยสิบ่ได้ไปจังเทื่อเลย
ลุงจ๋าไปแล้วบ๊ายบาย
เออไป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 หลายหลายเทื่อแล้วเจ้า
ล่าสามเทื่อแล้ว ยังบ่ทันไปอยู่
อุ้ยบ้าไปไปกันก็เริ่มสิไหลแล้วน้ำตาไปนี่ ไล่ยากไล่แค้นอีหลีเนี่ย
จะมาอีกทีเมื่อไหร่
โอ้ยบ่ต้องมาเลยครับเออ ไปไปไปกลับบ้านดูแลลูกหลานหมดเลยเจ้าอ่ะ โอ้ไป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 โอ้ย
ไปไปแล้วตากฝนแล้วที่เป็นหวัดอ่ะ
แล้วบ๊ายบาย
มาแล้วเรื่อย
ไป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 
ครับปลอดภัยไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคมีลาภเด้อ
ให้ถูกรางวัลทุกคนนะ
ไปไปไปเดี๋ยวจะเพิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันไป
น้ำมันรถเรายังบ่พอน้ำมันรถเรายังบ่พออยู่
เดินทางปลอดภัยนะสมอน
บ่เป็นหยัง
อันนั้นแหละแม่เขาไปแล้ว ปล่อยให้ปล่อยให้ไปแล้ว
<laughs> เราลงรถมาอีกแล้ว
เราลงมาอยู่เลย
เราบ่ติดเครื่องได้
นี่จนมิด
อันนี้ก็เป็นการนะครับหยอกล้อกันนะครับ คนอยู่ด้วยกันนะครับคนอยู่ด้วยกันมานานนะครับหยอกล้อล้อเล่นกัน
เราไปไง
อย่าบอกนะว่า